วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับประกาศรายชื่อในการลุยซีวีลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในสนามแรกนะครับที่จะแข่งที่ประเทศเวียดนามนะครับและรายชื่อทั้งหมดจะมีใครกันบ้างและคอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามเนี่ยจะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับเมื่อทีมชาติไทยจัดหนักจัดเต็มส่งชุดใหญ่ลงมาเล่นแบบนี้นะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันครับแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีก่อนครับรถยนต์ Suzuki นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตอกย้ำความ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี เก้าสิบ วันหรือผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีจำนวนจำกัดพร้อมรับข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็ฝากโครงการดีๆไว้ด้วยครับ Your Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับกับรถยนต์ Suzuki Ertiga Smart Hybrid และโครงการดีๆของ Suzuki อย่างที่พวกเราทราบกันนะครับว่าสักประมาณช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับสมาคมวอลเลย์บอลของไทยนะครับก็ได้ประกาศรายชื่อทีมวอลเลย์บอลหญิงของทีมชาติไทยเนี่ยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นชุดใหญ่จริงๆนะไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บเลยครับมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นสองตำแหน่งเข้ามานะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่เลยนะครับอ่ะไปเริ่มกันที่ริเบโร่กันก่อนเลยครับก็เป็นเปียนุชแป้นน้อยกับจิดาภานะครับทางด้านมือเซตครับเป็นพรพันธ์กับศิริมาแล้วก็ทางด้าน middle block ครับเป็นธดาวนึกแจ้งครับจรัสพรวิมลรัตน์และทิชากรนะครับวิมลรัตน์มาแล้วนะครับน้องไก่ไหลหลังของเรานะครับส่วนหัวเสาครับก็เป็นชัชชุอรโมกศรีครับบุ๋มบิ๋มอัชราพรคงยศวิภาวีสีทองนะครับศศิภาพรจันทวิสูตรอันนี้จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับบุ๋มบิ๋มเพียวมดแล้วก็ออมสินนะครับทางด้านของบีหลังครับแคนดิเดตสองคนนี้แน่นปึกเลยครับนั่นก็คือธนัชชาและพิมพิชยากกรำครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสองคนที่เป็นตัวเต็งเลยนะครับโดยผู้ฝึกสอนครับจะนำโดยนะครับโค้ชด่วนเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับแล้วก็มีนุสลาต้อมคำเป็นผู้ฝึกสอนด้วยนะครับเจเจของเราก็ติดทีมไปด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นทีมชุดใหญ่พอสมควรเลยครับทีมชุดใหญ่พอสมควรเลยนะอุ๊กมองว่าตรงเนี้ยเราก็คงจะเน้นพอสมควรนะครับแน่นอนครับการที่เราจัดชุดใหญ่แบบนี้ครับก็ย่อมมีกระแสดราม่าเกิดขึ้นเล็กๆอยู่แล้วนะครับในโลกออนไลน์บ้างเล็กๆน้อยๆนะว่าทำไมถึงไม่ให้โอกาสดาวรุ่งบ้างอย่างใบเตยณัฐิมาอะไรแบบนี้นะครับซึ่งตรงเนี้ยโอ๊กมองว่าเดี๋ยวอาจใบเตยเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันที่จะได้เล่นใน สนามที่สองที่บ้านเรานะโอ๊คคิดแบบนั้นนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันว่าโอกาสใบเตยเนี่ยจะมีประมาณไหนนะครับซึ่งก็เกิดดราม่าเล็กๆแหละแต่ถามใจโอ๊คนะโอ๊คก็ถามว่าก็แอบเสียดายใบเตยเล็กๆเหมือนกันก็อยากที่จะให้ได้ได้โอกาสในการลงเล่นบ้างเพราะว่าเนี่ยการที่ไปแข่งที่เวียดนามเนี่ยก็มีความสำคัญนะในการที่ใบเตยจะได้ไปหาประสบการณ์ต่างแดนนะครับแต่ก็ยังไงก็เคารพการตัดสินใจ ของทางสมาคมอย่างแน่นอนอยู่แล้วครับผมอ่ะทีนี้เราไปดูคอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามกันบ้างครับว่าเขาคิดเห็นอย่างไรเนาะเกี่ยวกับการที่ทีมชาติไทยเนี่ยประกาศรายชื่อแล้วจัดหนักจัดเต็มมาแบบนี้นะครับซึ่งที่โอ๊กดูคร่าวๆเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเสียงหลงกันเลยทีเดียวเชียวนะครับพอเราประกาศรายชื่อตัวจริงออกมานะครับไปที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าแลกเปลี่ยนอีกครั้งเพื่อที่จะดูว่าเราพัฒนาขึ้นแค่ไหนอาจจะเป็น feeling แบบเจอกันอีกครั้งเขาจะได้รู้ว่าเวียดนามพัฒนาขึ้นแค่ไหนเมื่อเจอทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับแล้วก็มีคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าหัตถยาบำรุงสุขไม่อยู่เออหัตถยาโอ๊กมองว่าอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะในความรู้สึกโอ๊กนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าหัตถยาทำไมถึงไม่ติดโอ๊กว่าน่าจะมีอาการบาดเจ็บแหละเออตรงนี้นะถ้าเราจะวิเคราะห์กันตรงๆนะครับแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าจัดหนักจัดเต็มเกินไปทีมชาติไทยอ้าวจัดหนักก็ไม่ได้เออต้องส่งสำรองใช่ไหม เออคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าหลายสิบปีที่เราสู้ทีมชาติไทยไม่ได้เพิ่มอีกปีจะเป็นไรไป แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยอ่อนแอกว่าเดิมไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบเขาครับบอกว่าแน่ใจเหรอการกีฬาทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดทีมชาติไทยชนะทีมระดับโลกครบแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ใครจะไปรู้ทีมชาติเวียดนามอาจจะทำได้บ้างแต่ตอนนี้ต้องยอมรับว่ายังไงเวียดนามก็แพ้ไทยเหมือนเดิมใครจะไปรู้ในอนาคตทีมชาติเวียดนามอาจจะแพ้ฟิลิปปินส์ก็ได้แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่างานนี้ถึงจะแพ้แต่เราก็ขอสู้ให้สนุกก็แล้วกันคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า stage หนึ่งเวียดนามจัดเต็ม stage สองก็จัดเต็มอ่ะว่ากันไปนะครับแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเฮ้ยไม่มีโอกาสได้สู้กับเขาเลยคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถ้าไม่มีโอกาสได้แชมป์เราก็คงได้รองแชมป์นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดของทีมชาติเวียดนามและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพยายามต่อไปคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอดีตเวียดนามอาจจะแพ้แต่ปัจจุบันเวียดนามจะชนะประเทศไทยเพราะขาดหัตถยาแล้วก็มีคนมากดอีโมจิหัวเราะนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมนี้พิจารณาดูแล้วเวียดนามแพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราต้องพยายามให้เต็มที่ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยจัดหนักจัดเต็มเหมือนตอนไปแข่ง วี เอ็น แอล เลยแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยอ่อนแอลงกว่าเดิมรู้ได้ไงวะ เออทำไมเราต้องอ่อนแอลงอะฮะ <laughs> เออแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันเหนื่อยมากแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมไทยก็อันดับหนึ่งตลอดอะสงสารตัวเองอ้าวประชดประชันตะแล้วแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทำไมจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้นี่รายการในอาเซียนนะแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าดูเปลี่ยนไปมากๆสำหรับทีมชาติไทยในตอนนี้เขาอาจจะจำในเรื่องของผลงานของไทยเนาะที่อาจจะไม่ค่อยดีหน่อยนะครับใน วี เอ็น แอล แต่ผมมองว่าในระดับอาเซียนเราก็เอาตัวรอดไปได้สบายๆอยู่แล้วเพื่อนๆแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเมื่อเวียดนามเจอทีมระดับสูงกว่าเรามักจะทำได้ดีจริงหรือเปล่า <laughs> และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าจริงๆทีมชาติไทยเนี่ยใช้ทีมสองก็สามารถเอาชนะเวียดนามกับอินโดนีเซียได้แล้วนะของแบบนี้มันต้องลองดูแต่ทีมชาติไทยดูเหมือนจะใช้ผู้เล่นชุดใหญ่อ่าแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกโอ้โชคดีจังเลยที่ประเทศไทยเนี่ยส่งชุดใหญ่มามองในมุมดีนะครับเขามองว่าเขาก็จะได้เจอกับทีมระดับโลกในทุกๆปีนะเออมองมุมนี้ก็ก็โอเคนะสำหรับเวียดนามเขานะครับแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามแพ้ตลอดกาลถ้าชนะไทยก็เป็นไปไม่ได้ถึงแม้ว่าจะขาดหัตถยาก็ตามและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทัวร์นาเมนต์นี้เป็นทัวร์นาเมนต์แห่งการต่อสู้และหาประสบการณ์ช่างเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เจอกับทีมชาติไทยชุดเต็มมาเพราะว่าตรงๆนะในซีเกมเนี่ยเราก็ไม่เต็มเท่าไหร่นะว่าไม่มีกัปตันผู้แล้วเราก็ดูจะยังไม่ค่อยพร้อมกันไม่ได้ไม่ได้ซ้อมด้วยกันเยอะแต่พอเป็นชุดนี้เราซ้อมด้วยกันเยอะเวียดนามเขาก็เจอเราจังๆเลยนะเออจะว่ากันไปนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ารองแชมป์ตลอดกาลและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอัตราการพ่ายแพ้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยจะเป็นผู้ชนะเรื่องนี้ฉันไม่ต้องสงสัยเลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยจริงจังเราสู้ไม่ได้แน่ๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไม่มีโอกาสที่เวียดนามจะชนะเลยพยายามอย่าแพ้ สามศูนย์ ก็แล้วกันและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถ้าไทยหมดยุคนี้ก็คงเหมือนเกาหลีหมดคิมแล้วก็มีคนมาตอบครับเขาบอกว่าเวียดนามก็ไม่ต่างกันนะหมด โฟร์ ทีแล้วก็ไม่ต่างกับทีมชาติไทยคือตรงเนี้ยอยากจะทำความเข้าใจนิดนึงนะครับยุคเกาหลียุคคิมเนี่ยโอเคแหละว่าตัวผู้เล่นอื่นๆเขาก็ดีแต่ว่าคิมเนี่ยเขาเป็นเป็นกำลังหลักนะส่วนด้านของทีมชาติไทยเนี่ยครับเราก็ต้องยอมรับว่าเราไม่เหมือนกับเกาหลีนะ เราไม่เหมือนจริงๆเพราะว่าเรามีผู้เล่นหลายคนที่อยู่ในระดับเดียวกันอย่างบุ๋มบิ๋มอย่างบีมอย่างแนนอย่างเตยโอ๊กมองว่าผู้เล่นประมาณนี้อยู่ในระดับเดียวกันแล้วก็มีขึ้นมาด้วยอย่างมดเองอย่างโมเมเองซึ่งมันคนละแบบกันครับเรามีการโจมตีที่หลากหลายเราไม่ได้มีเขาเรียกว่าตัวแบกอะเรามาถึงจุดนี้ที่เรามาไกลได้ขนาดนี้เพราะทุกคนช่วยกันครับเพราะฉะนั้นถ้าจะหมดยุคเกาหลีแบบคิมหมดไปอย่างเงี้ยคือก็ต้องหมดทั้งทีมอะแล้วก็ไม่มีเด็กขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยโอ๊กว่าอย่างนั้นอะถึงจะเหมือนเกาหลีแต่ว่ามันคนละแบบกันอะโอ๊กว่าเราไม่ได้มีตัวแบกแค่คนเดียวแล้วบรรดาเด็กๆของเราหลายคนก็กำลังขึ้นมาได้สวยเลยเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่า คนละแบบกับเกาหลีแล้วก็คนละแบบกับเวียดนามด้วยเวียดนามเนี่ยมี โฟร์ ที ที่เด่นขึ้นมาแต่เด่นขึ้นมาถามว่าก้าวข้ามไปในระดับโลกได้ไหมอันนั้นก็ต้องพิสูจน์กันนะครับแต่ทีมชาติไทยเนี่ยบีมพิสูจน์แล้วเพียวพิสูจน์แล้วในลีกตุรกีว่าเล่นได้บีมพิสูจน์แล้วว่าเล่นในลีกญี่ปุ่นได้แบบสบายๆบีหลัง เพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าคนละแบบเลยคนละแบบเลยกับเกาหลีคนละแบบกับเวียดนามเลยแต่ถ้าถามว่าอาจจะตกไปในยุคที่เราอาจจะกลับไปแบบเกาหลีคือไม่มีตัวขึ้นมาทดแทนคือถ้าอย่างนั้นต้องโละทั้งทีม แล้วซึ่งดูจากอายุตอนนี้บีมยี่สิบสี่บีมยี่สิบสี่อีกยาวอีกยาวยาวมากๆครับยาวมากๆแต่ถ้าจะเป็นห่วงก็คงจะเป็น middle block นั่นแหละเออที่โอ๊คแอบเป็นห่วงเนอะเพราะว่าแนนกับเตยเนี่ยก็ยังหาคนที่ขึ้นมาเทียบรัศมีสองคนนี้ค่อนข้างยากในยุคนี้นะครับและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆชาวเวียดนามนะครับที่คิดเห็นอย่างไรนะครับที่เราจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวเชียวก็ต้องบอกว่าพวกเขาก็กลัวเราพอสมควรนะเพราะฉะนั้นครับโอ๊คเชื่อว่าแมตช์นี้ไม่น่าจะมีปัญหาครับแฟนๆกีฬาชาวไทยก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ไปช่วยทีมชาติไทยกันนะครับส่วนโปรแกรมการแข่งขันครับทีมชาติไทยจะแข่งวันที่สี่นะครับเจอกับอินโดนีเซียเนี่ยบ่ายสี่โมงนะครับแล้ววันที่ห้าเจอกับทางด้านฟิลิปปินส์สี่โมงเหมือนเดิมนะครับแล้ววันที่หกเจอกับเวียดนามหนึ่งทุ่มตรงนะครับอ่ะสวัสดีก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ